สบายดีลูกค้าทุกคนเนาะอันนี้มิน่านตัดแก้วแล้วยิ่งจันเดอนเจ้าถ้าผู้ใดสนใจติดตั้งแก้วอลูมิเนียมเนาะให้ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรหาหกเก้าเก้าสหกสีหสร้างสำนานงานเนาะเพราะว่าสร้างนี้เฮ็ดมาได้หลายปีแล้วแล้วเขาก็มีนาหน้า้านเป็นของเขาเองลูกค้า สนใจเนาะสามารถอินบ็อกมาได้เลยเด้อที่เบอร์โทรที่ให้มาเนาะ้านตั้งอยู่บ้านอ่านาทมเมืองไซทานีหนาเวียกทุกหนาเวียกเนาะ้านเฮาหับประกันห้าปีซอมแปลงฟรีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสุดๆเลยเนาะเฉพาะอ่าเดือนเมษานี้ ลดทุกรายการเลยลดทุกรายการเลยเนาะสิบเปอร์เซ็นต์ของทุกๆนาเวียกเลยถ้าลูกค้าผู้ใดสนใจก็สามารถอาจองคิวไว้ก่อนล่วงหนาก็ได้เอาไว้เหตุหลังปีใหม่ก็ได้เนาะขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย